สี่สี่ห้าห้าก็คือสี่ผมเหลือสิบเอ็ดนะครับผมเหลือสิบเอ็ดผมมีเหลือสองผมก็ได้สิบสามผมก็แพ้ดีก็แล้วผมจะฆ่าซีเดียผมแพ้ดีเพราะว่าวัดจำนวนแล้วเราแพ้
My spirit, not my fists. The spirit gives
ว้าว
Brother, fiery as ever, I see.
ว้าว ผมต้องใช้ไอ้นี่ไปกับใบนี้จริงเหรอ อืม ไม่ใช้ มันตัดสินใจยากอะว่าเราจะฆ่าด้วยอะไรดีอะ ถ้าฆ่าด้วยก็อตช่าก็เสียดายอันนี้อยู่ดี ก็อตช่าก็ได้เพราะก็อตช่ามานามันมานามันน้อยกว่า อืมตะเกียบผมวัดใจไงว่าเขาจะใช้ใบนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเขาใช้เราก็คงต้อง Thermogenic Beam มันไม่มีทางเลือกอื่นเพราะเลือดห้าเราเคลียร์ไม่ได้ ส่วนเลือดที่ลดไปอ่ะมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะกลับมาได้อยู่ดี อ่าฮะ
Clear your
เจอแต่ aggro เราต้องเล่น deck
speak.
เล่น deck ตีน่าเอ้ยไม่ใช่ deck ตีน่าเราต้องเล่น deck control ครับ
What is gained when you return my
Deep Meditation เป็นแมตช์แห่งการ แข่งกันใช้ spell ครับ แข่งกันใช้ spell ทั้งคู่แต่เขามีท่าโหดกว่า LeeSin เขาโหดกว่า เขาจะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เป็นสาย spell ที่ตัวใหญ่ Mystic Shot ถ้าเขา deny กับเรื่องแค่นี้มันก็เป็นอะไรที่ <laughs> ไร้สาระมาก เอาจริงเหรอ เอาจริงดิ deny กับเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ อ่ะอ่ะอ่ะเอาก็เอาเอาก็เอา อ่ะไงต่อ
Within my grasp.
เออ อ่ะอ่ะ เขามาเสีย deny กับอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเสียครับ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเสีย ezreal ลงตอนนี้ไม่น่าเหมาะ ลงไปเราสวนไม่ได้ ลงไปเรา deny กลับไม่ได้อะครับ
The dark beckons.
Mystic Shot
Here comes the punchline!
Oh God ต้องยกขึ้นมืออย่างเดียว น่าจะกดผ่าน แล้วรอเขาลง เพราะเราไม่แน่ใจว่า Y เขาขึ้นตอนไหน ลง ezreal ได้ครับ เพราะว่าปลอดภัยแล้ว
I will play my part.
ปลอดภัยต่อ ezreal แล้ว เพราะเหลือหนึ่ง mana มันทำอะไรไม่ได้ ผ่าน ถ้าฉลาดคือตีเลย Y level up แน่เลยอะ Deny Deny แต่เขาเสีย Deny ไปแล้วครับ
Clear your head. Let your
อาจจะเสีย Deny ใบสุดใบสุดท้ายไปแล้ว ไม่รู้ใส่กี่ใบ แต่ว่าน่าจะเสีย Deny ใบสุดท้ายไปแล้ว ปัญหาคือ Y level up เนี่ยแหละ mana เราไม่พอแต่กี้ไม่น่าลง ezreal เลย
Silent as death.
เพราะถ้าไม่ลง ezreal เราจะมี spell mana พอ โลภลง ezreal เกินไปหน่อย
What is gained when we return malevolence? They cannot hide.
เขาน่าจะรอใช้ Dragon Rage Kick อยู่แหละ จริงเหรอ นั่นไงใช้จริงด้วย มันลดเลือดอะครับ อืม ใช่ครับ ถ้าปล่อยก็คือจะโดน Y อีกห้าแล้วก็สิบห้าพอดี
The dark beckons.
อ๋อค่ายากจังวะ เป็นเพราะจังหวะเราโลภลง ezreal เราเลยไม่มี deny ไปสวนเขา ไม่ใช่ไม่มีครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าเราไม่มี mana พอจะ deny สวน ถ้าพูดถึงความ value deck นี้มัน value กว่าเราเยอะเลย Will of Ionia Elusive สามตัวตีใส่หน้า ต่อเรื่อยๆหก damage อะเดี๋ยวก็ชนะ <laughs> ต่อเรื่อยๆ ผมมองว่า deny เขาน่าจะหมดแล้วนะ ใครจะไปใส่ deny ทั้งสามรอบจริงปะคือ deny อะหมดแล้วล่ะ เออ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่า deny หมดแล้วนะ คือถึงแม้ว่าเราจะยก Y ขึ้นไปบนมือตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วแล้วครับ เราต้อง Thermogenic Beam ฆ่าอย่างเดียว อันนี้คือตาย
Grasping claws.
หก damage กับห้า damage Will of Ionia มันไม่ช่วยอะไรอะเดี๋ยวจะลงใบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้ Thermogenic Beam ฆ่า Y ใบนี้จะได้ดูดเลือดคืนมา อืม
My path is clear.
เรามี Thermogenic Beam ครับแต่กักไม่ยอมใช้มันหาจังหวะใช้ที่ดีไม่ได้อันนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ต้องใช้ด้วย ezreal เรา level up หรือยังยัง อืม มันมี Will of Ionia ยกตัวเองขึ้นมือได้ โอ้โหไม่ต้อง Will of Ionia เลย เรียบร้อย spell เรา
Imagination is not experience.
หายไปเลย
And in
จะฆ่ายังไงนี้มันมีอีกตั้งสองใบใน deck
breathe in,
อ้อฆ่าไม่ได้
breathe out. I will play my part.
ยากจังเลยยิ่งคำว่า ezreal ไม่ขึ้นอีกยากเข้าไปอีกเลย Karma ขึ้นมายังพอฆ่ามันได้อะ เขาไม่ให้เราดูดเลือดด้วยครับ อ่า เขาไม่ยอมลงวายด้วย
I knew, and now I am.
เขาไม่ยอมลงวายด้วยครับเขารอลงวายตาต่อไปถ้าลงวายต่อไปเรา stun วายดักไว้ได้
No suffering, so we may.
ผมเทไว้ก่อนผมมันผมมันเสียทรงง่ายอ่ะ คือปัดนิดนึงมันก็ทรงมันก็ไปแล้วอะครับ
What is gained when you return malevolence?
อ่าขามาขึ้นมาสักที ทีเนี้ยการ deny ของเขาอะจะใช้ยากแล้ว
Over Enforcer on the scene.
True power requires restraint.
ขาดสอง damage นะครับ stun ไปก่อน stun ไปก่อนคงไม่โจมตีอ่ะเขาคงไม่สั่งโจมตีแน่ๆเคยเห็น deck นี้สิบกว่า turn Karma Ezreal ไม่ขึ้นมือทั้งที่อย่างละสามใบ <laughs> ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ผมลง Karma ได้อะทุกอย่างจะง่ายเลยครับขอแค่ได้ลง Karma เพราะว่าการได้ใช้ spell เบิลสองใบมันต้อง deny สองรอบอ๋อนั่น Lee Sin แน่ๆเลย นั่น Lee Sin แน่ๆเลยสวัสดีนะ Lee Sin จะลงมาไหม ลงมาเถอะกูจะแพ้แล้ว ผ่าน โอเค
Night falls.
Attack ดูดเลือดสิบสอง ดูดเลือดสิบสองดูดเลือดสิบสองดูดเลือดเลือดเลือดเอาเลือดคืนมาเอาเลือดคืนมา
Spring does not.
เลือด มันต้องแลกด้วยเลือดเฮ้ย เฮ้ย เอาไวมารับเอาไวมารับ เอาไวมารับเอาไวมารับเดี๋ยวนะ กอชาดีกว่ากอชาดีกว่า ไว้ก่อนไหมไว้ก่อนไหมเดี๋ยวรอลง Karma แล้วมีกอชาสองใบไง ฮ่าฮ่าฮ่า เออเออเออได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้ เลือดเต็มเลือดเต็ม Mystic Shot ก็ได้เนี่ย Mystic Shot ก็ได้ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วทุกคนครับมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว อีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว
As one.
ขอคุณได้ลงเถอะนะเพื่อน ไม่มีใช่ไหม Thermogenic Beam อะบอกให้ชื่นใจทีซิว่าไม่มี อ้า แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่ฉันจะไปนะ ฉันขอยกตัวเองขึ้นมือ และขอใช้ Mystic Shot ที่บนมือหรือ Gotcha ดีวะ Gotcha แล้วกันนะครับเฮ้ยแต่ถ้า Gotcha ไม่ใช่ก็ reset อะไรอ่ะ Gotcha แล้วกัน มิว วายมันตายให้แล้ว ทุกคนครับวายมันตายให้ผมแล้ว อ่า ในที่สุดมึงก็ตายแล้วจี ไอตัวขัดลาภ
Breathe in.
วาย ลงคาม่าไปปั๊ม spell ใช่ใช่นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำแต่ว่าถ้าลงไปเขาฆ่าคาม่าเราจะลงคาม่าอีกตัวหนึ่ง มี ezreal ไม่ครบมีแชมเปี้ยนตรงไหนที่ใส่แทนได้บ้างเอาจริงก็ไม่ยังไม่มีนะ
The world.
เขาลองเชิงแน่เลย โอเรโอเร โอเรโอเรโอเร yes อ่า ผ่าน yes
What is gained in the
โอ้โหมึงจะเยอะเกินไปไหน เยอะเกิน ตี
Cannot hide.
ตีแบบนี้เขาไม่ได้ดูดเลือดครับ เพราะถ้าเอาเนี้ยไปตีเขาได้ดูดเลือดแล้วเขาได้ damage ฟรีด้วย เออ ลงมาแล้วเล่น Tabletopia คืออะไรอ่ะ ได้กลิ่นชัยชนะ ลีซิน
I fight with the dragon's fury.
แต่
Force is meaningless.
เราเตรียมมาให้นายแล้วลีซิน
Your master.
เราเตรียมมาให้นายแล้ว เราไปตัวยิงบีแบบ double รับไปแบบ double เลย เห็ด ไม่นะผมจะโดนเห็ดตายอย่างนั้นนะ ผูกแล้วผูกเชือกแล้ว barrier ก็ไม่ช่วยมันมีสองใบ มันมีสองใบเพื่อนเออมันมีสองใบ มีสองใบมีสองใบเออร้องไห้ไปดิร้องไห้ไปดิ ขาไม้อีกใบหนึ่งอ๋อดีแล้วดีแล้วใช้ไปดิใช้ไปดิมึงต้องได้รับความรู้สึกของการโดนเหยียบย่ำต่อยเล็กสัตว์ ตึงจัดจัด
I'm doing
มึงมาอีกแล้วเหรอ
way.
แป๊บนึงนะขอใช้ตัวช่วยครับผมขอใช้ตัวช่วยครับ ขอใช้ตัวช่วยครับ เออกอจ้าไม่ได้อย่างงี้เพื่อนกอจ้าแต่ไม่ตายด้วยว่ะ เออเดี๋ยวก่อนนะ เออ ผู้ชมครับเอามาอีกใบไม่เอาไม่เอาไม่เอา คาว่ามันคาว่ามันจะหมดเด็กอะเดี๋ยวรอจั่วคาว่าอีกใบค่อยใช้ อ่าคือว่า มันลากผมไปกินแน่นอนอะคาว่าเราสลับเงากับคาม่าไหมเออสลับเงากับคาม่าไง ได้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  คาถา สลับเงา ปิ้วปิ้ว คือเขาจะโดนทำ damage ครับแล้วเราสามารถใช้กอชช่าเข้าได้ในตอนต่อไป อ่าสลับเงาเพียวเพียวเพียว ezreal หายไปแล้วผมบอกเลยถ้า ezreal มาตอนนี้ผมชนะแล้ว แต่ ezreal ไม่ขึ้นครับ อ่า เออเออเอาเดี๋ยว เฮ้ย ขึ้นมาอยู่บนมือเฉย โอเค เอ่อลง Karma อีกใบเขาใช้ Dragon Rage Kick ตีสิบ damage ยังไม่ตายครับ ได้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 เราลง Karma ได้เราลง Karma ได้ yes
What is gained when you return malevolence?
ตี ตี
Begins.
ก่อนอื่นจะฆ่าตัวนี้ด้วยหวายต้องตาย ไม่ต้องมาร้องไห้เลยมึงเงินแกกูเยอะก่อนหน้าเนี่ย จำไม่ได้เหรอ เออ
Enforcer, no.
ไม่ต้องมาพูดเลย แกไม่มีสิทธิ์มาส่งอีโมดร้องไห้แบบนี้ คิการเดียน สเปล
I fight with my spirit, not my fists.
ผ่าน
Breathe in, breathe out.
Health Potion มาทำไม ezreal อยู่ไหน
Silent as death. The order rewards its faithful.
ผมต้องการ ezreal ใบเดียวตอนนี้ผมต้องการ ezreal ใบเดียว เราต้องการ ezreal
I will play my
We need ezreal
Too late.
บัฟ เพียวเพียว บล็อก Ezreal where are you I know you are in the deck come to me Ezreal come to me come to me okay come to me Ezreal สิบห้าใบสุดท้ายแล้ว Ezreal come on
What is gained when you without malevolence?
come on ตีก่อนตีก่อน สั่งตีก่อน เออสั่งตีก่อนสั่งตีก่อน สั่งตีก่อนสั่งตีก่อนเพราะว่าเขาจะได้ลง interact ไม่ได้สั่งตีก่อน
The dragon binds us.
จั่วการ์ดสองใบมันต้องมี Ezreal สักใบหนึ่งอะมันต้องมี Ezreal สักใบหนึ่งเอ้ยจริงๆใช้ Health Potion ใส่ตัวนี้ได้เนี่ยผมน่าจะใช้ว่ะผมน่าจะใช้ Health Potion โอเคถ้างั้นเราได้ interact เพิ่มครับ stun โอเค Health Potion
The body must thrive for the mind to be free.
คือไม่ว่าเขาจะใช้ spell อะไรก็ตามเราเราสามารถที่จะ interact เพิ่มเข้าไปได้อะครับ Thermogenic Beam ขามาอีกใบหนึ่งชนะแล้ว ชนะแล้ว Ezreal ไม่ขึ้นยิงเองก็ได้
As it was meant to